สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอน4-5 โมงเช้า วันนี้วันแตกบ้านจ้า พ่อแม่โบราณ ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดพาทำ ได้พาผู้เฒ่าสองคนมาทุ่งนา
อยู่ไกล
มาอยู่ไกลอยู่เถียงนาเสียนอน เพิ่นสันเพลแล้วก็สิเข้าบ้านเนาะจ้า แดดจักหน่อย พอแดดติเพิ่น นี่จ้ะ
มันแดดกับกล่องลูกบ่เห็นเลยลูก
มันพอแดด
ทางนี้ยังเคยเห็นค่ะ
เห็นบ่ยาย ยามหาแดดหาห่มเด้อพี่น้อง เห็นไป ยามหามุมเด้อพี่น้องมันแดดส่อง
นี่เราซื้อนี่ล่ะมันเห็นแล้วซื้อน้ำมือนั่นเลย ว่ามันกระแดดลูก
เห็นแล้ว
อันนี้อย่ามาไกลๆนั่นดีนั่นอย่าไปยับไกลปานนั้น
นี่จ้ะ กำลังสิ สับบักม่วงก้อยสู่กินจ้ามาแต่บ้าน เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยนี่ เถียงนาหน่อย มุงหญ้าคา เถียงนาโบราณ นี่12 คอง 14เนาะจ้า เดือน5ถ้าสมวันอังคารก็ได้แตกบ้านจ้า บ่แม่น4 ปีหรือ5 ปีแล้วบ่ได้แตกบ้าน บ่สบ ปีนี้สบจ้าอยู่บ้านใดประเพณีไทยอีสานเนาะค่ะก็สิแตกคือกันล่ะจ้า พากันมีกองข้าวสาดหมอน หวดหม้อนึ่งมีซุแนวล่ะค่ะ เพราะว่าเอิ้นแตกบ้าน มากินข้าวป่านั่นล่ะ
เรากับกัน
โอ้ยอ่า
เพิ่นแตกไปทางพุ่นเนาะจ้านี่เด้อมาหน้า
แจ้ง บ่แล้วตัว
เบิ่งมดกัดมดกัดอีแม่ ยายย่ำขาย่ำ
อันนี้รอวันเสียอยู่นี่
เบิ่งให้ยายเถอะค่ะ
ยายย่ำยาย
ยายย้ำเลยว่า ยายย้ำยายย้ำ
มันจะเปิดไปหมดอีกแล้ว
ว่าต้องมักเจ้า
หมดน้ำมาแต่บ้านมาอยู่ตรงหน้า <laughs> มองเขียวเสวย3 หน่วยจากฝัน กิน3 คนตกคนละหน่วย <laughs>
กินมันก็ละ
เบิด อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย แต่งหน้าหน่อยเพิ่นเฮ็ดไว้เบิ่งแหน่จ้ะ
มันหน่อยตัวนั้น
เออล่ะหญ้าคานั่นสาอยู่ไกลสาป่ากล้วยจ้ะ ดีดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดไว้ นี่ละหม่องเลี้ยงงัวของที่ฉันค่ะ ประจำปล่อยออกจากสวนมาก็มานั่งอยู่นี่ล่ะนอนอยู่ทางหน้านี่ล่ะปล่อยเลี้ยงไปเลยบัด เสียงพาเพิ่นเทศอยู่ทางในบ้านจ้ะเพิ่นก็แตกบ้านนี่กันไปทางโรงเรียนจ้ะ อันนี้บ่ไปน้ำเพิ่นได้ว่ามาอยู่ทุ่งนา ผู้เฒ่านั่งยากไปยากอยู่หม่องสูง ก็เลยมาอยู่เถียงนามาหน้าน้ำจ้ะ อันนี้พอได้ลงง่ายเนี่ยย้อนขาลงโหลดนะพ่นเพื่อสิหามปีกันคืนจะได้คืนยามใด อย่างหมดหลายจ้ะเพราะอยู่ข้างหน้าเนาะหนาฮ้อน ดีว่ามื้อนี้แดดบ่ฮ้อนเด้อจ้ะแต่คุมื้อนี่40 41ปีนี้มีมื้อนี้สลัว ฝนสิดีจั่งใดผู้ปีนี้ฟ้าสลัวแตกบ้าน 4-5 ปีมีเที่ยหนึ่ง
ถ้ามันยังฝนดีอยู่
ฝนดีบ่แม่เคยเป็นจั่งซี้ แต่เก่า แตกบ้านแต่เก่าแดดบ่ออก ฝนดีเด้เนาะ
ดีแน่ ให้อีกเขา
มื้อนี้ก็บ่ได้เอางัวมานาดอกจ้าเพราะว่างัวทับ งัวขึ้นมื้อวาน บ้านยามมื้อแลงว่าสิได้ทับก็บ่แม่นบ่ลง ก็เลยทับมื้อเช้าวังโมงครึ่งนี่ล่ะจ้าก็เลยบ่ มานา หมอเพิ่นว่าบ่ให้เอามานา ให้อยู่ห่มเพิ่นน่ะก็เลยเอาขังคอกกินเฟียงล่ะจ้ากับน้ำอยู่หั่นล่ะมื้ออื่นค่อยสิได้เอามานา เอามาเข้าฟาร์มนี่ล่ะจ้านี่ฟาร์มงัวก็อยู่ตรงข้ามนี่ล่ะ นี่เถียงนาเพิ่นเนาะจ้าหม้องเลี้ยงงัว ปล่อยเลี้ยงยามมื้อแลง มากินก้อยม่วงนำกันเด้อพี่น้อง คุณยายกำลังสับอยู่พี่จั่วๆอยู่พี่ เครื่องปรุงพร้อมน้ำตาลข้าวคั่วน้ำปลา น้ำตาล บ่ได้เอามาแต่น้ำปลาร้าน่ะบ่มาบ่ใส่ก็ได้ดอกมันจะมีผงนัวแม่นบ่ยาย ขาดผงนัวบ่ได้ติ
พวกนั้นมีบักม่วงกินบ่มีตำบักหุ่งมัน
เพิ่นก็สิตำบักหุ่งอยู่นั่นล่ะ
ตำบักหุ่งเนาะขนมเส้นเนาะ
เก็บสีได้โพดมันตัวตำโหตำ
หลายโพด
หลายแล้วคนหลาย
นี่
หลายก็เสียวร่างออกไปเป็น
ก็แซ่บเลยเนาะหลายคนเนาะ ผู้นึงได้นะผู้นึงได้นะ ที่ไปใส่กับไปกินไม่ใช่
แม่ไพ่จม
มันไปน้ำเพิ่นบ่ ไปน้ำเพิ่นบ่ได้เนาะ
ซื้อขนมมากินทุ่งนานำจ้ะ
แม่ไพ่จมให้นิ้ว
เป็นแม่
นี่ก่อนจ้า บัดก้อยก็สิให้เบิ่ง แม่เนาะจ้า